หลังจากนั้นตัวนี้พอทำไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหา ก็เลยมีการปรับปรุงพอการปรับปรุงปั๊บ ก็จะมีชื่อเรียกวิธีนี้ว่าเป็น Azide Modification นะครับ หลังจากนั้นก็พัฒนาต่อเพื่อเหมาะสมกับน้ำเสีย เพื่อเหมาะสมกับ ลักษณะของน้ำก็เปลี่ยนเป็น มีชื่อเป็น Permanganate Modification หรือว่า Alum Flocculation Modification ไอ้ตัว Alum Flocculation เนี่ยมันเหมาะสำหรับน้ำที่มีตะกอนเยอะๆเขาก็เลยต้องมีการแยกตะกอนออกมาก่อนโดยใช้พวกสารส้ม Alum คือสารส้มทำให้เกิดเป็นตะกอน นะครับแล้วก็น้ำที่ใสมาหาค่า DO หรือจะพัฒนาต่อเป็น Copper Sulfate Sulfamic Acid Flocculation พวกนี้ก็เหมือนกัน นะครับข้อ4แล้วก็อันที่ 5 อันที่ 6 อันสุดท้ายคือใช้อิเล็กโทรดที่เป็น membrane จุ่มวัดนะครับ ว่าใน DO เนี่ยผมจะพูดแค่ 1 กับ 2 แล้วก็ไป 6 เลย ส่วนอันอื่นๆที่แบบเป็นเทคนิคที่เขา ทำมาอาจจะไม่สำคัญมากก็ตัดข้ามไป นะครับ ทีนี้มันดูอันแรกจะเห็นว่าเจอสารเคมีแล้ว นะครับ วิธีการอันแรกนะครับ วิธี iodometric หรือ Wincor titration ตัวนี้นะครับ เทคนิคตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณ3 step นะครับ step แรกคือเราเอาตัวอย่างน้ำนะครับ ที่มีออกซิเจนอยู่ O2 อยู่เนี่ยนะครับ เติมสารเคมีลงไปตัวหนึ่งแล้วเรียกเป็นแมงกานีสซัลเฟต MnSO4 ในสภาวะที่มีด่าง แต่ว่าที่มีด่างก็คือมันมีโซเดียมไฮดรอกไซด์คือ NaOH อยู่ น้ำนี้จะเป็นเบสละนะครับ ไอ้เจ้าแมงกานีสออกไซด์ตัวที่แมงกานีสซัลเฟต MnSO4 ตัวเนี้ย มันจะจับกับออกซิเจน นะครับ ให้กลายเป็นตะกอนสีน้ำตาลในรูปแมงกานีสออกไซด์ MnO นะครับตรงนี้แล้วก็ OH2 นะครับ คือจะเกิดตะกอนสีน้ำตาล ในตะกอนสีน้ำตาลเนี่ยถ้ามีมากแสดงว่าออกซิเจนในน้ำมีเยอะนะครับ มันจะแปรผันตาม ซึ่ง ขั้นตอนที่2คือเราก็เอาเจ้าแมงกานีสออกไซด์เนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับกรดที่มีไอโอไดด์อยู่ คือ I ลบนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสารไอโอดีนซึ่งเป็นสีเหลือง พอเราเติมกรดแล้วก็มีไอโอไดด์อยู่ จะเปลี่ยนเป็นไอโอดีนที่มีสีเหลืองนะครับ จะไอโอดีนที่มีสีเหลืองเนี่ย มันก็สัมพันธ์กับออกซิเจนที่อยู่ในน้ำ ถ้ามีออกซิเจนเยอะสีเหลืองเนี่ยก็จะมีสีเหลืองเข้ม นะครับ สีเหลืองเข้มที่ว่าตัวนี้ เราอยากจะรู้ว่ามีมากน้อยเท่าไหร่บ้าง เราก็ไปทำปฏิกิริยา ไปไตเตรตกับสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโซเดียมไทโอซัลเฟต นะครับ โดยเรามีน้ำแป้งเป็นตัวดูจุดยุติว่า ถ้าปฏิกิริยามันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นสีใส โดยดูจากน้ำแป้ง นะครับ หยดน้ำแป้งลงไป ถ้าน้ำแป้งเนี้ยไปเจอกับสารที่มีไอโอดีนอยู่ มันจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าไอโอดีนมันไม่มีแล้ว มันจะเป็นสีใส เพราะฉะนั้นก็เติมน้ำแป้งเป็นจุดยุติในการไตเตรตนะครับ เพื่อหาว่ามีไอโอดีนอยู่เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ปริมาณออกซิเจนที่เราวัดด้วยวิธีนี้มันจะมีค่าเท่ากับปริมาณของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราใช้ในการไตเตรต ถ้าตัวโซเดียมไทโอซัลเฟตนั้นเนี่ยมีความเข้มข้น 0.025 normal เราเติมลงไปปั๊บมันจะเกิดปฏิกิริยากัน เราเติมมากแสดงว่ามีออกซิเจนในน้ำมาก แต่เนี้ยเวลาทำสมมติว่าห้องแลบไหน มีการทำตัวเนี้ยต้องไม่เกิน 8 นะครับ ถ้าเราใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตเกิน 8 นั่นหมายความว่าในน้ำมี DO เกิน 8 ซึ่ง โอกาสเป็นไปได้ไม่มีน้อยคือแทบจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย เพราะว่าออกซิเจนในน้ำมันไม่ควรจะเกิน 8 นะครับถ้าเกิน 8 ปั๊บ มันลอยมาอยู่ในรูปของก๊าซแทนอยู่ในอากาศแทนนะครับ อันนี้คือวิธีการในการหามันจะยุ่งยากในการเติมสารนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็เลยมีการใช้เครื่อง DO มิเตอร์จุ่มวัดแล้วก็อ่านค่าง่ายกว่าบอกเป็นตัวเลขได้เลย แล้วเครื่องก็สามารถวัดได้อย่างถูกต้องในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีการประยุกต์ใช้ตัว DO มิเตอร์ในการ วัด DO ในน้ำนะครับ step ของมันโดยส่วนใหญ่คือถ้าในอดีตเราก็เอาอันนี้ครับเอาตัวอย่างน้ำมาเติมแมงกานีสซัลเฟต หลังจากนั้นถ้าเราเขย่าทิ้งไว้จะเกิดตะกอนสีน้ำตาลรูปด้านล่าง นะเป็นแมงกานีสออกไซด์ เป็นตะกอนสีน้ำตาล นะครับ ทีนี้พอไอ้กระบวนการเมื่อกี้ iodometric หรือวินคอเมื่อกี้ เราอาจจะพบปัญหาอันนึงคือเวลาเรามีการไตเตรต บางครั้งเราพบว่ามันใสแล้ว แต่พอเปลี่ยนทีนึงเปลี่ยนนิดนึงมันก็กลับมาน้ำเงินใหม่สลับไปสลับมา มันไม่สามารถหาจุดยุติได้ นะครับอาจจะเนื่องจากว่าในตัวอย่างน้ำเนี่ยมีสารพวกไนไตรท์อยู่ในน้ำ นะครับมันทำให้เกิดไอโอไดด์และก็ สลับไปสลับมา ก็เลยมีการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับโดยการเติมสารลงไปตัวหนึ่งแล้วเรียกเป็นสารโซเดียมเอไซด์ ในภาวะที่เป็นด่างนะครับเติมลงไป ในตัวอย่างน้ำด้วย ในขั้นตอนของการวิเคราะห์ ซึ่งมันสามารถจะกำจัดสารพวก ไนไตรท์ในน้ำได้ นะครับ สารที่เติมไปเนี่ยจะเติมไปในสภาวะที่เป็นด่าง ทำให้มีชื่อเรียกว่าสาร อัลคาไลน์ไอโอไดด์เอไซด์ นะครับหรือเรียกย่อๆว่า AIA ไม่ใช่ขายประกันนะครับ เติมสารเหล่านี้ลงไปเพื่อป้องกันจุดยุติปัญหาที่ว่าเมื่อกี้ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น step ในการวิเคราะห์ค่า DO ในน้ำก็เลยเป็นตามนี้ เอาขวด BOD มาขวดที่เห็นในรูปที่ว่าเป็นขวดแก้วแล้วก็มีจุกอย่างแบบนี้นะครับเราเรียกเป็นขวด BOD มันมีขนาด 300 ml นะครับ ใส่น้ำไม่เต็ม แล้วก็เติมสารละลายแมงกานีสซัลเฟต ปัจจุบันเราจะเติมเป็น 1 ml นะครับ อันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้แก้ เปลี่ยนเป็น 1 ml นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 1 ml แทน นะปัจจุบันใช้ 1 ml ได้ แล้วก็เติมอัลคาไลน์ไอโอไดด์เอไซด์ตัวนี้ 1 ml นะครับ คือ pipette ใส่ลงไป 1 ml นะครับ พอใส่ 2 ตัวนี้เข้าไปปั๊บ มันจะเกิดตะกอนสีน้ำตาล แล้วเราก็เขย่า มันจะเกิดตะกอนสีน้ำตาล แล้วก็ทิ้งให้มันนอนก้น ทิ้งให้มันนอนก้นนะครับ สักประมาณสัก10 นาทีมันจะเกิดตะกอนตกลงมา หลังจากนั้นเราก็เติมกรดซัลฟูริกลงไป นะครับ สารละลายตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสารละลายสีเหลือง นะครับ แล้วเราก็มาปริมาตร 201 ml ใส่กรดชมพู่ แล้วก็เติมน้ำแป้ง แล้วก็ไปไตเตรตด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟต มันจะได้จุดยุติคือสารที่ไม่มีสี นะอันนี้เป็นกระบวนการโดยคร่าวๆนะครับในการหาค่า DO ในน้ำ เห็นว่ามันจะต้องเกินสารเคมีอยู่หลายตัว อย่างน้อยก็ 3-4 ตัวละนะที่เราต้องเตรียม เพราะปัจจุบันขั้นตอนนี้เขามักจะ ลัดไปใช้ DO meter ในการวัดแทน นะครับ ซึ่งเจ้า DO meter ปัจจุบันก็จะมีหลายเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณค่า DO ในน้ำเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็คือค่า DO ก็คือจะมีค่าเท่ากับสารโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราใช้ลงไปว่า มันใช้ในการเกิดปฏิกิริยา ทำปฏิกิริยามันเท่าไหร่ ถ้าโซเดียมไทโอซัลเฟตนั้นเข้มข้น 0.025 normal มันก็คือค่า DO นั้นเท่ากับค่าที่เราใช้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เราต้องมีการคิดหานิดนึงว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ DO เท่ากับเท่าไหร่ ปัจจุบันเราใช้เป็น membrane electrode แทน นะครับ คือจะมีอิเล็กโทรดในการจุ่มวัด ซึ่ง membrane ที่ว่าเนี่ยมันยอมให้ออกซิเจนเท่านั้นที่เคลื่อนที่ผ่านแผ่นมัน นะครับ แล้วก็พอเคลื่อนที่ผ่านไปปั๊บในหัวอิเล็กโทรดนั้นจะมีตัว หัวอิเล็กโทรดเนี่ยที่สามารถวัดค่าออกซิเจน เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าได้ แล้วก็ไปวัดค่ารายงานผลออกมานะครับ อันนี้เป็นหน้าของตัวอย่างอิเล็กโทรดก็คือรูปขวามือนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ๆนะครับ ตัวอิเล็กโทรดมันจะมีขั้วที่เป็นแอโนดขั้วแคโทดอยู่ แล้วก็ตัว membrane จริงๆมันก็คือตัวด้านล่างสุดรูปขวาล่างนะครับ ลองดู นะครับ ที่เขียน electrode polarographic probe ตัวนี้จะเป็น membrane อยู่บางๆ membrane นี้ห้ามขาดนะถ้าขาดคือเสียเลยนะครับ แล้วก็ในตัวไอหัวสีดำตัวนี้เราต้องใส่น้ำยาที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ไว้อันหนึ่งเพื่อเป็นตัวนำออกซิเจน จาก membrane เมื่อเข้าไปแล้วนำออกซิเจนไปที่อิเล็กโทรดที่ทำให้สามารถวัดค่ามาได้ นะครับ ตัวถ้าเป็นปัจจุบันรุ่นนี้นะรุ่นที่ใช้เป็น membrane ที่เป็น แผ่นบางๆเนี่ย มักจะมีข้อเสียคือเราต้องดูแลหัวอิเล็กโทรดนี้อย่างดี เช่นเราต้องเอาอิเล็กโทรดนี้มาขัดแล้วก็มาเติมอิเล็กโทรไลต์ลงไปบ่อยๆ ถ้าเราไม่ดูแลรักษามันก็จะวัดค่าไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเขาเลยพยายามเปลี่ยนจากวิธีนี้มาเป็นวิธีที่ ใช้แสงยิงเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น optical คือใช้ลำแสงยิง เพราะฉะนั้นแสงยิงเนี่ยผลมันก็จะจริงๆมันก็ถูก มีความถูกต้องนั่นแหละ